วิธีหาแฟนที่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะครับ หลายคนอิจฉาคู่ผมกับมาดว่าทำไมถึงแบบเจอกันได้ยังไง ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วต่างคนต่างดึงดูดกันมานะครับ หลายคนอาจจะไปเชื่อเรื่องกฎดึงดูดนะครับ หรือกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็ตามนะ แต่ผมอยากจะบอกว่าเวลาที่คนสองคนตั้งเป้าหมายคล้ายๆกันเนี่ยมันก็จะจูนเข้าหากันอยู่ดีครับ เหมือนอย่างนี้ครับ เวลาผมบอกว่าให้ทุกคนลองนึกถึงช้างสีชมพู ช้างเนี่ยทั้งตัวเป็นสีชมพูเลยนะ ทุกคนก็จะเห็นช้างสีชมพู แต่ผมลองบอกว่าลองเปลี่ยนซิว่าช้างไม่ใช่สีชมพู ผลสุดท้ายนะครับ เราก็ยังเห็นช้างสีชมพูอยู่ดีครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสมองของเราเนี่ยโฟกัสแล้วว่าแฟนที่เราอยากได้เป็นแบบไหนนะครับ เรามักจะดึงดูดมาเป็นแบบนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้อยากได้แฟนแบบนี้ แต่เราบอกว่าเราไม่อยากได้แฟนแบบนี้ แต่เราก็ยังเห็นแฟนแบบนี้อยู่ในสมองเรา เราก็จะดึงดูดมาแบบนั้นนะครับ ผมกับม่าเนี่ยเราคิดเหมือนกันว่าเราอยากได้คนที่สามารถดูแลความสุขตัวเองได้ เพราะผมเชื่อว่าหนึ่งคนที่มีความสุขบวกกับหนึ่งคนที่มีความสุขบวกกันแล้วจะได้เท่ากับสอง แต่ถ้าคนหนึ่งมีความสุขแค่ ศูนย์จุดห้า อีกคนหนึ่งมีความสุขแค่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า จะได้แค่หนึ่งนะครับ เราไม่อยากได้ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า เราอยากได้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง หรือหนึ่งบวกหนึ่งได้มากกว่าสองนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราคิดแบบนี้แล้วเราดูซิว่าใครมีทัศนคติที่ไม่ตรงกับเรา เราก็ไม่เลือกเลยครับ ผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องแต่งงานผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องมีลูก ผมเชื่อว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแฟนก็ได้ เพราะถ้าเราอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง เราจะมีความสุขด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพามนุษย์คนอื่นบนโลกใบนี้นะครับ ในการที่จะต้องมาอยู่บ้านเดียวกัน แต่งงานกันจดทะเบียนสมรสกัน ผมคิดว่ามันไม่จำเป็น ซึ่งมาดเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่กลายเป็นว่าคนสองคนบนโลกใบนี้ดันมีคนที่คิดเหมือนกันนะครับ แล้วโคจรมาผมอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มาดอยู่จังหวัดนครสวรรค์ เราโคจรมาเจอกันทำให้เรานะครับ เจอกันครั้งแรกปุ๊บนะครับ เราศึกษาใจกันไม่นานหรอกครับ เรารู้เลยว่าคนนี้ใช่ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สามารถดูแลความสุขตัวเองได้ ดังนั้นผมให้กำลังใจนะครับ สำหรับผู้หญิงคนใดก็ตาม หรือผู้ชายคนใดก็ตาม ที่กำลังหาแฟนอยู่ ผมบอกได้ว่าถ้าเราเป็นคนมีความสุขอยู่แล้ว เปลี่ยนที่ตัวเราครับ เราเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเพศตรงข้าม ไม่ต้องพึ่งพาใครก็ตามที่จะต้องมาแต่งงานอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับ วันหนึ่งถ้าเราเจอคนที่คล้ายกัน แล้วจูนเข้าหากันได้นะ ผลสุดท้ายเราจะแต่งงานแล้วเป็นกิ่งทองใบหยก แล้วบอกได้เลยว่าชีวิตแต่งงานล้มเลิกนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ รักทุกคนนะครับ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้แล้วก็จะรู้ดูว่าจริงๆแล้วชีวิตของคนแบบนี้มีนะครับ ใครก็ตามที่รักกันนะครับ แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้จริงๆ ดูแลความสุขของตัวเองได้จริงนะครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะ ผมอยากให้เพื่อนๆคนอื่นที่กำลังแสวงหาแฟนอยากแต่งงานเนี่ย ให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรารอคอย ผมอาจจะแต่งงานช้านะ ผมแต่งงานตอนอายุประมาณ สามสิบ อ่า น้องมาก็แต่งงานตอนอายุประมาณ สามสิบ เหมือนกันนะครับ เราอาจจะแต่งงานช้าเมื่อเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่เราแต่งงานแล้วเราไม่มีวันเลิกกันเลยตลอดชีวิตครับ รักทุกคนแล้วเจอกันในคอมเมนต์ สวัสดีครับ